งานประเพณีวิ่งควาย สองห้าหกแปด เริ่มแล้วจ้างานจัดที่สนามศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะคะภายในงานนะคะ
งาน คะ
มีร้านค้าและของกินเยอะมาก จะบอกว่าใครที่มาเดินเล่นงานนี้นะคะ
มาก
ต้องห้ามพลาดกับร้านนี้เลย เป็นร้านเกี๊ยวตัวอวบๆแสนอร่อยที่ใครๆก็รู้จักร้านโคตรเกี๊ยวของดีของอร่อยตำบลบ้านสวนชลบุรี
เป็น จาก
ไม่ว่าจะเจอที่งานไหนนะคะจอยต้องแวะทุกรอบเลยร้านนี้
ไม่
ที่ร้านเขาจะขายเกี๊ยวทรงเครื่องหมูไส้กุ้งสดและเกี๊ยวกุ้งล้วนเกี๊ยวกุ้งล้วนนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกล่องหนึ่งมีหกชิ้น
นี้ เกี๊ยว
กินกับซีอิ๊วดำเปรี้ยวหวานและน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมโรยกระเทียมเจียวเกี๊ยวร้อนๆนะคะ
เกี๊ยว
กุ้งให้มาแบบเน้นๆเต็มคำและกล่องนี้นะคะจะเป็นเกี๊ยวทรงเครื่องหมูไส้กุ้งสดเขาจะขายอยู่ที่สี่ชิ้นห้าสิบบาทเก้าชิ้นหนึ่งร้อยบาทจ้าเกี๊ยวหมูนุ่มๆเด้งๆนะคะและตรงกลางจะมีไส้กุ้งทุกชิ้นเลยอร่อยอ่ะจอยชอบเกี๊ยวร้านนี้มากๆและนอกจากเมนูเกี๊ยวทรงเครื่องแล้วนะคะที่ร้านเขายังมีเมนูทอดมันกุ้งด้วยทอดกับน้ำมันร้อนๆสีเหลืองทองจะบอกว่าที่ร้านโคตรเกี๊ยวนะคะเขาปั้นทอดมันกุ้งกันแบบสดใหม่วันต่อวันเป็นทอดมันกุ้ง
คำ สด จ้า อร่อย และ ด้วย อาราม วัน
feel โดนัทนะคะมีรูตรงกลางใครที่ชอบกินทอดมันกุ้งนะคะต้องแวะร้านนี้พูดเลยและยิ่งกินตอนขึ้นมาจากกระทะใหม่ๆแบบร้อนๆนะคะบอกเลยว่าอร่อยฟินมากส่วนราคาทอดมันกุ้งนะคะเขาจะขายแบบถ้วยสี่ชิ้นห้าสิบบาทแบบกล่องแปดชิ้นนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้าทอดมันกุ้งของเขานะคะจะมีความกรอบนอกนุ่มในและเนื้อเด้งๆกินกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะอร่อยฉ่ำมากมาค่ะตามจอยมากินของอร่อยๆกันที่งานประเพณีวิ่งควายชลบุรีสองห้าหกแปดงานจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนหกแปดถึงหกตุลาคมหกแปดอย่าลืมแวะมาร้านโคตรเกี๊ยวด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
ด้วย และ มาก แบบ จ้า กิน ที่ งาน อย่าลืม